เก็บไปโดนจังซี่แหละใหม่ๆก็ขาวๆแห้งๆโดนไปให้ก็ออกสีจังซี่แต่ซึ่งมันบ่แม่นล่ามันก็ออกสีของมันครับ
บ่แม่นลาแม่นบ่ครับ
ปกตินี่
ครับ
มันหนานี่สิจักมิลจักเส้น แผ่นเครปเฮาเนี่ย
ก็ประมาณ ยุบยุบยิ้มยุบยิ้มแล้วก็ประมาณเส้นหนึ่งเนี่ยแต่ว่าถ้ามองอย่างมันก็เป็น ประมาณนี้แหละ นะครับแต่ว่า แห้งถ้ารีดบางเท่าใด กำลังการผลิตมันก็สั้นลงเพราะว่า
อืม
มันสิบีบส่วนสิบีบมันสิกำลังการผลิตจาก3ตันสิบ่ได้สิเหลือ2ตันกว่าๆจังซี่นะ
ครับ เฮาไปขายนี่เฮาไปขายแต่ละเที่ยนี่
มีคัดคุณภาพ
โรงงานหรือว่าบริษัทนี่เขาแนะนำเฮาบ่ต้องทำแบบนั้นแบบนี้เขาบ่ว่าหยังแม่นบ่
อยากได้บางๆครับ
อยากได้บางๆบางหลายๆปานใด บางประมาณจักเส้นจักมิล ที่เขาแนะนำเจ้านี่
ก็ประมาณบาง ก็คือ ก็ประมาณนี้แหละ
1เส้น2เส้น
นะครับประมาณบ่เกินเส้นนะ
บ่เกินเส้นเนาะ
บ่เกินเส้น
บ่เกินเส้น แต่ความ
เพราะว่ามันถึงมันเส้นหนึ่งถ้ามองดูมันก็เป็นยุบยิบยุบยิบมันก็คือเหมือนบ่หนาปานใดเห็นบ่
ครับ ครับแต่ว่าความกว้างความยาวนี่บ่มีกำหนด
ครับ
แต่ว่าขอแต่ว่าให้บาง
อยากได้บาง
บางประมาณเส้นเท่านั้น
แล้วไอ้โรงงานเพิ่นคัดคุณภาพอิหยังบ่ครับ เวลาเราเอาไปขาย
เขาก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ DRC แหละไปหาครับตีออกมาว่า
DRC เนื้อยาง
เปอร์เซ็นต์เนื้อยางเท่าใดก็คือถ้าเบิ่งกันก็คือเขาตัด แล้วเขาไป อบแล้วก็มาชั่งแล้วหาเปอร์เซ็นต์ที่น้ำหนักหาก็ตีออกมาเป็นเส้น นะครับก็เป็นแบบนี้